ปีสองสี่ครับพี่หลังหนังสือปีสองสี่หน้าจัมโบ้ครับ พารานี้ใครมีรับเช่านะครับแล้วผมให้ดูผิวพรรณพระพี่ มันเวอร์มากเลยนะครับพี่ที่พี่จะได้พระฟอร์มขนาดนี้พี่ ในการประมงและดูหน้าจัมโบ้จมูกเต็มฟอร์มพี่ผิวเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งนะครับพี่ นะครับโคตรสวยโคตรเดิมโคตรหายากพี่พี่ user สวัสดีครับขอโทษทีนะพี่เปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับเกรงใจไม่กล้าส่งช่องใหม่ๆให้แล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าดีหรือยัง นะครับ นะ ตอนนี้ช่องนี้ติดตามมาได้เลยพี่เดี๋ยวไลฟ์ยาวๆเลยครับช่องทางนี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่ นะ นำอยู่ สี่พันห้าร้อย พี่ใครมีผมรับเช่าจบรับจบตลอดเวลา สองสี่หน้าจัมโบ้ผิวโหดขนาดนี้นะครับพี่ นะผิวโหดขนาดนี้นะครับพี่ดูติดลุง ติดแดงทั้งองค์ตามซอกพี่ นำอยู่สี่สิบห้าพี่ เอาเอาไงกันดีพี่ นะครับจะเล่นต่อหรือจะให้เก็บดีพี่นิ่งแล้ว สี่พันห้าร้อย เนี่ยผมไม่มีใครดันพี่ไม่มีป่าดันพี่ไม่มีหน้าม้าครับ สองสี่หลังหนังสือสวยๆขนาดนี้เอาหน้าจัมโบ้ ยังไงดี นะครับประสบการณ์เต็มไปหมดพี่ไม่ว่าจะ โอ้โห รุ่นนี้นี่เยอะมากนะครับประสบการณ์เนี่ย ฟอร์มนี้มีใครขายเหรอวะพี่สี่พันห้าพันกรอบล้านทอคอเนี่ย หือ เป็นไปไม่ได้พี่ผมบอกเลยครับเป็นไปไม่ได้พี่สี่พันห้านิ่งแล้วเนี่ย <laughs> มันเป็นไปไม่ได้พี่มันเกิดขึ้นได้ไงครับเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้จริงๆว่ะพี่ อุ้ย เจ็ดสิบกว่าท่านครับ ปีสองห้าสองสี่เลี่ยมทอคอแท้หนึ่งใบพี่ นะครับและพระฟอร์มโคตรอลังการเลยพี่ นะครับผมผมถามพี่ตรงๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อครับ มีใครขยับได้ไหมพี่ผมนับไม่ลงครับผมบอกตรงนี้เลยพี่ ไม่ใช่ว่าต้องให้ได้ทุนผมนะพี่เข้าใจผิดนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้มันขาดเยอะไปพี่ นี่เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ โอเคไม่เป็นไรพี่นะครับให้เวลาหนึ่งนาทีพี่รับประกันแท้ทุกกรณีครับมีบัตรรับประกันแท้จากทางเพจให้ตลอดนะครับทุกองค์ครับออกบัตรรับประกันจากทุกๆสถาบันบนโลกได้หมดครับพี่ นะครับนะ ที่เหตุผลที่ไม่มีบัตรให้หนึ่งเลยนะครับพระเป็นพระยอดนิยมสองดูง่ายอยู่แล้วสามมันจะเพิ่มต้นทุนถึง หนึ่งพัน บาทผมเลยไม่ได้ไปออกให้ปีสองห้าสองสี่ครับพี่หน้าจัมโบ้ครับ ผิวลุ้งขนาดนี้ปีสองสี่ผมว่ามันแพงมากนะพี่ นะครับพระเปล่าบางท่านขายได้หมื่นนะถ้ามือใหญ่ๆสับเนี่ยสองสามหมื่นสี่หมื่นห้านะพี่เนี่ยฟอร์มเนี้ยลุงลุงแดงๆอย่างเงี้ย จริง อ๋อรับครับรับครับรับแน่นอนครับพี่เพราะว่าราคาที่พี่ได้กันไปมันแบบมันแบบพารามัน พารามันหาที่ไหนไม่ได้อะพี่ส่งคืนมาผมหักสามสิบผมยินดีรับเช่าคืนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ผมบอกเลยครับ พี่ลองคำนวณได้เลยว่าพี่ไปเดินหาที่ไหนมันซื้อไม่ได้เป็นผมผมก็ต้องซื้อพี่นะครับผมพูดตรงๆ เอาจริงๆนะครับแต่เรทราคาอย่างเงี้ยผมไม่ปิดนะไลฟ์ผมผมแจ้งตามตรงหนึ่งเลยผมเลี่ยมให้พี่อ่ะพี่ใช้ได้เป็นปีสองปีสามปีสี่ห้าปีพี่ใช้ไปยาวๆเลย นะครับกรอบดีๆหนึ่งใบเอาง่ายๆสองพระสวยๆสามแม่งยอดนิยมอยู่แล้วอ่ะพี่ สี่รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพด้วย นะครับถ้าตัวเลขมันแย่ไปผมกราบขอโทษพี่ ผมไม่ได้ปิดให้มั่วซั่วครับแจ้งตามตรงเลยครับพี่ นะถ้าตามหาพระหาหาไลฟ์ที่ปิดให้ทุกตัวเลขอยู่ไลฟ์ผมไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับพี่ ขอตัวเลขที่เหมาะสมบ้างก็ดีครับพี่ขอคนใจถึงบ้างก็ได้ครับพี่ นะครับแค่ผมเลี่ยมมาให้ดีๆพระสวยๆเนี่ยก็ผมว่ามันไม่ใช่ว่าพี่ไปจับจับฉายที่ไหนก็เจอนะครับอ่ะ เนี่ยลงกล้องดูดิพี่ นะครับผมอาจจะพูดไม่เพราะบ้างอะไรบ้างไม่ได้สวยหรู นะครับแต่พระผมสวยอะพี่ นะครับพี่ดูดิครับเนี่ย พี่ให้ตัวเลขกันแค่นี้ผม จะพูดอะไรออกอะครับ สี่พันห้า ไม่มีคนสู้แล้วจริงๆเลยครับกรอบกี่กรัมประมาณสองครับ สองบวกครับ ให้คำนวณให้ดูได้เลยนะพี่จ่ายตังสองสองประมาณสองกรัมนิดๆเนี่ยจ่ายกี่บาทผมคำนวณให้พี่ดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ไม่ถึงทุนไม่ว่าจะค่ากรอบหรือค่าพระครับ ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ผมว่าผมขอบคุณว่ะขอบคุณทุกๆตัวเลขเลยว่ะพี่จริงๆเว้ยพี่ถ้าต้องอธิบายกันขนาดนี้ผมว่าแม่งแปลกแปลกแล้วเป็นไลฟ์ที่แปลกเกินไปแล้วพี่ จริงๆครับเป็นไลฟ์ที่แปลกเกินไปแล้วครับพี่จริงๆ มันเป็นไรที่แปลกเกินไปแล้วพี่จริง บ้าวพี่สองสี่อะไรราคายังไม่ข้ามห้าหกพันเลยไม่เจ็ดพันแปดพันยังไม่ถึงเลยฟอร์มขนาดเนี้ย ไม่เคยเดินสนามกันแน่ๆเลยอ่ะ นะครับโอ้โหสนามขายอย่างโหด ในไลฟ์นี่รับประกงรับประกันประมงกันแล้วแต่นั่งกักราคาโอ้โห เป็นการประมงที่แย่ที่สุดเลยในในติ๊กตอตอเนี่ยขอละร้อยพี่ นะครับ ฟอร์มขนาดนี้ผมยังมึนอยู่เลยนะครับต้องขายราคาให้ขนาดไหนวะเนี่ยน้ำเต้าบุทิมมีครับพี่ นะครับเอายี่สิบห้าห้าครับพี่ นะครับฟอร์มทุกจุดแบบเนื้อเต็มครับพี่นิกเกิลเต็มเต็มไม่มีนิกเกิลใหม่ครับผิวเดิมรับประกันดูแลให้ตลอดชีพพี่ นะครับกระจกกระจกเลยครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ นะครับ สี่พันแปดพี่มีอีกไหมครับ